ไทยกัมพูชาร่วมส่งผู้ป่วยข้ามแดนผ่านด่านบ้านคลองลึกสระแก้วสี่รายแรกค่ะตามหลักมนุษยธรรมหลังมีการยกระดับควบคุมด่านอย่างเข้มงวดค่ะ ถือเป็นความร่วมมือและเป็นการอำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมตามความเหมาะสมและความจำเป็นในด้านการรักษาพยาบาลค่ะและการส่งต่อผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วนหลังจากมีการยกระดับควบคุมด่านอย่างเข้มงวดค่ะตามประกาศกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งประตูใหญ่ของด่านถูกเปิดทั้งสองฝั่งเป็นกรณีพิเศษนะคะเพื่อส่งต่อตัวผู้ป่วยระหว่างประเทศที่ทางเชื่อมไทยกัมพูชาเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยได้รับการประสานเพื่อขอส่งตัวผู้ป่วยชาวกัมพูชาจำนวนสามรายค่ะที่มีความประสงค์จะกลับไปรักษาตัวยังประเทศกัมพูชาและได้รับการประสานให้รับผู้ป่วยหญิงชาวไทยหนึ่งรายกลับมารักษายังโรงพยาบาลในฝั่งไทยด้วยค่ะสำหรับผู้ป่วยชาวกัมพูชาทั้งสามรายเป็นหญิงสูงอายุเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อมีอาการดีขึ้นก็มีความประสงค์จะขอกลับไปรักษาตัวที่ประเทศกัมพูชาจึงมีการติดต่อประสานงานผ่านการดูแลของกองกำลังบูรพาและตม.จังหวัดสระแก้วค่ะเพื่อทำเอกสารเมื่อดำเนินการเอกสารเรียบร้อยก็ได้นัดหมายรถกู้ภัยและญาติเดินทางมารับส่วนหญิงชาวไทยเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะผิดปกติของการตั้งครรภ์ขอให้กู้ภัยปอยเปตนำส่งโดยมีรถพยาบาลนำมาส่งซึ่งการปฏิบัติการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะและแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือด้านมนุษยธรรมระหว่างสองประเทศค่ะ